ร้าน Yumcha ที่ชิ้นใหญ่เป้งมากในซิดนีย์ค่ะทุกคน ร้านนี้ก็อยู่แถวบ้านอีชันนะคะอีสวูดอีกเช่นเดิมค่ะ เป็นเจ้าแม่อีสวูดแล้วนะคะ ตอนนี้ ซึ่งร้านเขานะมีซีฟู้ด มีเป็ดปักกิ่ง มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ดิฉันมาเพื่อ Yumcha เท่านั้นค่ะงานนี้ แล้วเมนู Yumcha เขาก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่มันจะไม่ได้มาเป็นรถเข็นเหมือนร้านอื่นๆนะ ก็คือต้องสั่งเอาแบบนี้นะคะ เมนูก็เยอะมากทุกคน เรามาดูกันว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้าง ก็มีซาลาเปาลาวาไข่เค็มเอยซาลาเปาหมูแดง แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไร คือสามีดิฉันสั่งแบบมั่วๆไป มันเป็น bun sticky rice อะไรก็ไม่รู้อะทุกคน <laughs> ก็ตอนแรกแบบงงใครสั่งวะ ปรากฏสั่งเองจ้ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อพริกไทยดำอะไรอย่างงี้นะทุกคน ก็ดูเหมือนอันนั้นจะ healthy สุดแล้ว เพราะไม่ไม่มีแป้งค่ะ โอ้โห เมื่อกี้ก็คือลาวาไข่เค็มกระเด็นนะทุกคน อยากบอกว่ามันอร่อยมากอะอันเนี้ยชอบมากเลยอะ
อร่อย
และคุณป้าพนักงานร้านนี้ก็แบบพูดภาษาอังกฤษดีนะ ทุกคนคุยได้อยู่ ถ้าเป็นแบบแถวแบบที่เป็นร้านที่เป็นรถเข็นนะ ส่วนมากบางทีจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ใช่ไหม วันนี้ก็สั่งมาทั้งหมดเก้าไม่ใช่เก้าดิแปดอย่างนะคะ ทุกคนเจ็ดเข่งแล้วก็อีกหนึ่งจานนะคะซาลาเปาไส้หมูแดงทุกคน เอาจริงๆเรารู้สึกว่าซาลาเปาไส้หมูแดงมันไม่ได้หากินง่ายๆนะ และอันนี้ฮะเก๋ากุ้งคือแบบทุกคนกุ้งมีกี่ตัวก็ไม่รู้แบบแม้มันจะเป็นเหมือนกุ้ง frozen นะ แต่มันก็คือเด้งเต็มปากมากจิ้มกับซอสพริกนะคะ เสียดายเขาไม่มีจิโชอ่ะที่นี่ไม่เข้าใจเหมือนกันทีหลังต้องพกไปเองนะ อันนี้ก็ขนมจีบหมูซึ่งมีกุ้งอีกเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ no no ห้ามสั่งนะ sticky rice อะไรสักอย่างไม่รู้สั่งผิดนะ เสียดายมากเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยถูกใจไม่อร่อยแห้งๆแบบฝืดคอมากอะทุกคน ส่วนอันนี้ปิดท้ายก็คืออ่าเหมือนผัดซีอิ๊วอะทุกคนแต่มันจืดกว่านะคะ ก็ไม่ต้องสั่งก็ได้ค่ะแพงด้วยนะคะ
ก็จบมื้อนี้กันไปที่ หนึ่งร้อยสี่ ดอลค่ะ